สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตข่าวซื้อขายกันสักนิดนึงนะคะ คราวนี้นะคะ 2 ตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ อย่าง
Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดไลน์ @goalstep
ริโอ เฟอร์ดินานด์และพอลสโคนั่นเองนะคะ ก็ออกมาพูดถึงดีลของเจดอนซานโชนะคะ ก็อย่างริโอเนี่ยเขาก็ต้องการอย่างมากอยากให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ รีบปิดดีลซานโชให้ได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าซานโชมีพรสวรรค์เป็นนักเตะที่เก่งนะคะ แล้วสามารถใช้งานได้เป็น 10 ปีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ายอมลงทุนซื้อเนาะทางด้านพอสโคนะคะก็ออกมาบอกว่า 108 ล้านปอนด์เนี่ยที่ทางดอร์ทมุนด์ต้องการในค่าตัวของซานโชเนี่ยมันก็แพงนะ มันแพงไปสักนิดนึงนะคะ แต่เขามองว่าซานโชเก่งนะคะเหมือนกัน แล้วเขาก็มองว่าซานโชจะมาช่วยทีมได้นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาคิดว่าถ้าหากว่าโซชาต้องการนะคะ เขาเชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถปิดดีลนี้ได้อย่างแน่นอน เขาเชื่อว่าสุดท้ายซานโชจะได้สวมเสื้อปีศาจแดงอย่างแน่นอนนะคะสำหรับพอสโคเนาะพวกเราแฟนบอลนะคะ ก็ต้องมาติดตามข่าวกันต่อไป เพราะตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะคะ ก็อาจจะสักพักหนึ่งอะค่ะ คงจะเห็นความชัดเจนขึ้นสำหรับดีลเจดอนซานโชนั่นเองนะคะ